โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO แคทเกมกันนั่นเองนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ในแมพที่มีชื่อว่า anime run Beta นะครับ ซึ่งแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ ก็เข้ามาเล่นดูนะครับเผื่อแบบมันคลายเครียดได้นะครับ ก็เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วกด next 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 อันนี้น่าจะสอนอะไรเราสักอย่างนะแต่ไม่ดีกว่า anime run เนี่ย อันนี้คือ spin ใช่ไหม spin กด E อะผมสุ่มได้กี่รอบเนี่ย ได้ห้าร้อยเหรอห้าร้อยอะไร เออ มันอ่านห้าร้อยเชนหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงครับ มันจะขึ้น ตอนแรกมันเป็นสามนะ ตอนนี้เหลือสองแล้ว ผมสุ่มได้สามรอบนะ โอ้โห หนึ่งเค นะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าสุ่มสุ่มไปก่อนนะ ห้าพัน เอ้ย ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ หรือว่ามาสุ่มเหรอ skin skin อ๋อ ไปสุ่ม ซื้อเหรอ สุ่มสุ่มได้ skin หนึ่งดาวมาเนี่ยนะ คือเป็นตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแสงตอนที่แบบ เออ มันตามเรา เออ ตาม ตามหลังเราอะ เออ เหมือนคนนี้เนี่ย เป็นสายลุงนะ โอเค เรามาดูกันหน่อยว่าเราจะได้อะไร ขอแร่ๆเหอะ ขอแร่ๆ ขอแร่ๆ แร่ๆ <coughs> มันเป็นอะไรที่ดีมาก <coughs> โอเค ใช้ skin ตูม โอเค เว้ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ แบบนี้ เท่ดี เท่ดีนะครับ ตอนเปลี่ยนแบบ skin นะ โอเค equip สีดำนะ นี่ก็จะเป็นออร่าสีดำ ชูโตชิ นายเปลี่ยนไปนะเนี่ย โอเค ช่างเหอะ เรามา spin กันอีกหน่อย เรามีอีก หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อืม ขอตัวเทพๆหน่อยก็แล้วกัน เอ้ย หนึ่งดาวเหมือนกันนะครับ นี่มึงจะไล่ ไล่ไป ชาโตชิ ชาโตชิ ซากุระ แล้วก็ตัวเนี้ยคิรัว โอเค ตัวดีๆเหอะ ตัวดี ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเนี่ย ก็มีแค่นี้ ไม่มีใส่โค้ดด้วย เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ เออเผื่อมันมีนะ เผื่อมี ถ้าไม่มีก็ เออ ผมก็จะไม่ทิ้งไว้นะ Inventory มันขายได้ไหมเนี่ย จะขาย เออ delete ทิ้งไหมนะคงจะใช้อะไรไม่ได้หรอกนะ โอเค อันนี้อะไร coming soon coming soon coming soon ไม่รู้นะ เออ แล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ย คือเราต้องกด play ใช่ไหม play ตรงนี้ โอเค มันคืออะไร อ๋อ เป็นเกมวิ่งสุดเอ โอเค เป็นแบบวิ่งสุด epic นั่นเองนะ ซึ่งเราต้องหลบสิ่งกีดขวางครับ วิชา วิชา easy มาก วิชา แล้วแกให้กู อ๋อ มันจะสไลด์ นึกว่าอะไร เอ๊ะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ รู้แล้ว รู้แล้ว ชืบอย่างนี้ แล้วก็ชืบอย่างนี้ แล้วก็ชืบอย่างนี้ power up เฉยเลย ชืบอย่างนี้ แล้วก็สไลด์ไป อุ๊ย ชุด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  ชืบอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเด้งไปนะ ชืบนี่ใช่จริงๆด้วยนะครับ โอ้ ได้หนึ่งเพชร แล้วจะเด้งไปแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เด้งไปอีกรอบ โอเค ตรงนี้มี speed ด้วย เฮ้ย จะเด้งไปได้หนึ่งร้อยดาวนะครับ หรือเปล่าวะ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นการ save นึกว่าได้ดาวปะโถ เอาใหม่ เฮ้ย จึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่ได้ละ สปริง โอเค save ไว้ อึ๊บ อ๋อ เฮ้ย คือแบบโดนลำแสงไม่ได้เลยใช่ไหม เอ๊ะ กระโดดสิวะ โอเค โอเค กระโดดแล้ว กระโดด เยี่ยม แล้วก็ แล้วก็ชิปล็อกดี เออ กระโดด เsave อึด มันไม่ได้ save เหรอ นึกว่าจะ save อึด เอาเถอะนะ เอาเถอะนะ เอาเถอะ อะไรกันครับเนี่ย ชึบ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ งี้ อย่างนี้ เออ อย่างนี้ อย่างนี้สิ เยี่ยม เลย ลำแสง โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้น่าจะได้ คือเราต้องผ่านให้ได้ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้ยากหรอกนะ แค่ผมเล่นกากเกินไปแค่นั้นเองครับ โอเค เริ่มใหม่เลย อ๋อ มันจะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย ผมนำว่ะ ผมนำว่ะ เอาไง เอาไง เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ผมนำว่ะ เป็นผู้นำแล้ว ไม่ใช่ละ อืม อย่าตายก็แล้วกันนะครู อ่า พูดยังไม่ทันขาดคำนะ เออ ตายซะได้ ชึบ อืม คือต้องวิ่งไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม ห้ามหยุด แล้วกูก็ไม่กระโดด โอ้ อุตส่าห์นำ อุตส่าห์นำได้แล้วเชียว อุ้ย เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค speedrun บวกกับปากัว เยี่ยมเลย ต้องอย่างนี้สิ เฮ้ย ชึบ นี่ อุ้ย เลเซอร์ เลเซอร์ เยี่ยม เลเซอร์ เกือบแล้วไงกู เกือบตาย แล้วไม่ล่ะ นี่ รอด ต้องรอดสิวะ เออ ต้องอย่างนี้ ต้องกระโดด เยี่ยม หยุดสักพักแล้วก็ไปต่อ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว จับจังหวะได้แล้ว จิบปึ้ม อย่างนี้นะ แล้วก็ไปต่อ โอ้ย เกือบ เกือบ โอเค เก็บเพชรนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นมาปึ๊บ โอเค รู้สึกเวียนหัวไปด้วย เวียนหัวไปด้วย เล่นไปด้วย เยี่ยม มันรู้สึกเวียนหัวนิดๆนะ แบบนี้ คือแบบมันเอียงไปเอียงมา อุ้ย จะเป็นที่สองมือไล่ ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ย คือมันให้เวลามาห้านาทีใช่ไหม ผมลืมดู โอเค ไปต่อเพื่อน ต้องผ่านแหละ ต้องผ่านแหละ โอเค ต้องผ่านให้ได้ โอเค ออกนะครับ yes โอเค ก็ได้มาหกร้อยนะครับ ตอนนี้ต้องไปลองไปสุ่ม skin skin อยากได้เออ เนี่ย โหมดอะไร โหมดเซียนเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน นารูโตะโหมดเซียน ลองดู เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ย ซากุระมันก็ออกตลอดเลย เลเวล อ๋อ มันสามารถอัพเลเวลได้เหรอ คือมันสามารถอัพเลเวลได้ไหม เอิ่ม โอเค น่าจะไม่แหละ โอเค ไหนเราลองมาดูโค้ดกันหน่อยดีกว่า Anime Run Beta โอเค โค้ด โค้ด Anime Run Beta เยี่ยม จะโค้ด Anime มาเนีย มาเนีย อันนี้มาเนีย มาเนีย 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 มันยังไม่มีโค้ด ใช่ มันยังไม่มีโค้ดนะ ไม่ ไม่มี เยี่ยม ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะ <laughs> เรียกว่าสนุกดีไหมเนี่ย ได้แต่เกลือนะครับ มีแต่เกลือ เกลือ เกลือ นะ เออ มันน่าจะอีกวันหนึ่งหรือเปล่า คือวันหนึ่งมันจะให้เออสปินเรามาฟรีอะไรประมาณนี้ หรือว่าโค้ดมันอยู่ใน YouTube เออ นั้นท่านผู้ชมลองไปหาดูนะ ถ้าใครอยากมาลองเล่นคลิปนี้ก็ เออ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไปด้านล่างให้ก็แล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย